สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมแหล่งผลิตผ้าขาวม้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าทอบ้านไร่ที่มีเรื่องราวยาวนานมากว่า สาม ชั่วอายุคนนะคะ ธุรกิจของครอบครัวที่เริ่มต้นในยุคของอากงอาม่า เริ่มต้นจากเครื่องทอผ้าด้วยมือเพียงไม่กี่ตัว หรือที่เราเรียกว่ากี่กระตุกนะคะ และในเวลาต่อมาได้นำเครื่องทอผ้าที่เป็นแบบเครื่องจักรเข้ามาเพื่อเพิ่มกำลังการผลิต และกลายเป็นโรงงานในที่สุดจบจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ถึงแม้จะมีเครื่องจักรทุ่นแรงนะคะ แต่ในการควบคุมการผลิตส่วนใหญ่แล้วก็ยังต้องใช้ฝีมือและแรงงานทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งก็เป็นแรงงานในท้องถิ่นทั้งหมดค่ะ ในการใช้เครื่องจักรในการทอผ้าทำให้เราสามารถใช้เส้นด้ายเล็กละเอียดได้มากขึ้นนะคะ เอกลักษณ์ของผ้าขาวม้าราชบุรีก็คือยิ่งใช้ยิ่งนุ่มยิ่งซักยิ่งนิ่มค่ะ เมื่อทอเสร็จแล้วนะคะ ผ้าจะถูกนำออกมาวางเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ เพื่อนำไปสู่กระบวนการพับผ้าในขั้นตอนต่อไปค่ะ ผ้าขาวม้าราชบุรีส่วนใหญ่แล้วเราจะพับเป็นผ้าคู่นะคะ นั่นก็คือตัดความยาวต่อเนื่องสองผืนแล้วก็พับเป็นคู่วางเรียงเป็นตั้งแบบนี้นะคะ เมื่อนำไปจำหน่ายจะถูกมัดรวมกันเป็น ยี่สิบ ผืนหรือว่า สิบ พับคู่นะคะ ซึ่งก็มีลักษณะนามที่เรียกว่า หนึ่งกุลีค่ะ นั่นก็จะเป็นลักษณะนามที่ใช้กับผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าสโลงนะคะ จะมัดเป็นตั้งแบบนี้ค่ะ ยี่ห้อที่ติดตลาดก็จะมีตราช้างแดงแล้วก็ตรารถไฟนะคะ การนำไปใช้งานที่เราเห็นเป็นประจำก็คือคุณผู้ชายจะนำไปคาดเอวหรือว่านำไปนุ่งอาบน้ำแทนผ้าเช็ดตัวนะคะ แต่ในยุคปัจจุบันผู้ประกอบการท้องถิ่นหลายท่านได้นำผ้าขาวม้าไปแปรรูปเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ของแต่งบ้านตลอดจนตุ๊กตาของฝากต่างๆนะคะ ยังไงถ้าได้แวะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดราชบุรี อย่าลืมซื้อผ้าขาวม้าผ้าทอบ้านไร่ไปฝากคนที่บ้านนะคะ หรือว่าจะอุดหนุนพวกเรานะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ต่างๆได้นะคะ อี พี หน้าจะพาไปชมจุดเริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นเส้นด้ายเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ